ดูแล้วแบบไม่ค่อยมีทรงนะแต่สัมผัสได้อย่างเดียวก็คือกระตือรือร้นมากกระตือรือร้นมากทุกครั้งในเวที Boss and Up ก็จะมาแบบมาแบบเหนื่อยๆอ่ะเหมือนวิ่งมาจากไหนสักที่แล้วก็เหนื่อยๆแบกกระเป๋ามา ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะยิ่งใหญ่แต่รู้แต่ว่า เธอโคตรมีความกระหายเลยว่ะโคตรมีความกระหายเลยว่ะ ต้องให้โอกาสเธอเว้ยเธอ เอาแต่จะวิ่งขึ้นเวทีอย่างเดียวเลย ขึ้นเวทีแล้วขึ้นเวทีอีกแล้วผมก็บอกเออไม่เป็นไรคนกระหายแบบนี้ต้องให้เวทีเขา ไปไปมามาตอนนี้กลายเป็น Blue Diamond ไปแล้ว แล้วก็เป็น Blue Diamond ที่สร้างทีมเยอะแยะไปหมดเลยที่ประเทศไทยนะครับปรบมือดังๆต้อนรับ Blue Diamond ซูไลเวนหรือน้อย
မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะ พูดไม่ชัด ลัสซัสมอลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชื่อหนุ่ยนะคะ ชื่อจริง Blue Diamond เอ่อซูไลวินค่ะ Upline พี่ไอซาเมน Blue Diamond ค่ะ โค้ชตลอดเส้นทางอาจารย์ณัฐพงษ์ปันททินค่ะ ขอบคุณคุณหมอแล้วก็อาจารย์นก แล้วก็ขอบคุณประเทศไทยมากๆค่ะ ที่ให้ ยืนพื้นที่ นะคะ หนุ่ยเป็นคนเมียนมา ที่จนมากๆเลยค่ะ ที่อยู่บ้านนอก มาประเทศไทยมาทำงานแม่บ้านแปดปี แต่ เมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมา เห็นโอกาส Success More หลังจากวันนี้ ชีวิตหนุย ไม่มีคำว่าจนค่ะ ทำงาน Success More มาเจ็ดปี วันนี้แบ่งปันแค่สิบห้านาที ถือว่าส่ง location ที่ความสำเร็จค่ะ อยากได้ไหมคะ ปีเดียวเป็น Blue Diamond เอาไม่เอา ค่ะ ปีแรกเป็นตำแหน่ง Gold ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นตำแหน่ง Gold มีไหมคะ ปีแรกเป็นตำแหน่งโก แต่ตำแหน่งโกที่เรียนรู้เยอะมากๆค่ะ เพราะหนุ่ยเป็นคนหนึ่งที่กลัวสปอนเซอร์ กลัวสปอนเซอร์คนอื่นน่ะ หมื่นแบบหมื่นแบบหนุ่ยอะมีไหมคะ กลัวสปอนเซอร์ แต่เรายังไม่ได้สปอนเซอร์ตัวเอง และไปสปอนเซอร์คนอื่นไม่ได้ รู้ตั้งแต่วันนั้น เรียนรู้เยอะๆ เพราะการแก้ปัญหาสปอนเซอร์ไม่เป็นไม่ได้ก็คือคนเรียนรู้น้อยเท่านั้นค่ะ ใช่ไม่ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นคนใหม่ กลัวคนอื่นปฏิเสธไหมคะ กลัวอยู่แล้ว ทุกวันนี้ บอกหนุ่ยว่าหนุ่ยอ้วน หนุ่ยไม่สวย หนุ่ยก็กลัวค่ะ แต่วันนี้หนุ่ยสวยไหมคะ อยากใส่ชุดนี้แบบนี้มากเลยอะแต่ทางการแม่บ้านแล้วใส่ได้ไหมอะ ทางสั้นๆพอใส่ได้ ไม่มีใครบอก ไม่มีใครว่าอ้วนแล้วยังไงอะมันรวยอะ ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มั่นใจมากค่ะ ก็ปีที่สองค่ะ เป็นตำแหน่งเพอค่ะ คนที่อยากเป็นตำแหน่งเพอมีไหมคะ เป็นตำแหน่งเพอที่มีรายได้ แปดหมื่น ก่อนที่มาได้แปดหมื่นเนี่ย มันไม่ใช่รายได้ธรรมดา ใช่ไหมคะ เป็นคนเมียนมาคนหนึ่งมาอยู่ประเทศไทยเนี่ย รายได้แปดหมื่นนะใครจ้าง อีกสิบปี มีไหมคะ ไม่มีใครจ้างแต่จ้างตัวเองอะค่ะ และกูคู่คน คู่คนไหมคะ คู่คน นั่นแหละค่ะ ความคิดที่มาเป็นแบบนี้ได้ มันก็ คนที่ ไม่เคยทำไม่เคยรู้อะไร แต่พอมาเรียนรู้มาเยอะๆเรียนรู้อย่างเดียวได้ไหมอ่ะ ก็ต้องลงมือทำใช่ไหมคะ เรียนรู้แล้วลงมือทำเรียนรู้แล้วลงมือทำหนุ่ยไม่ได้จบ ปริญญาโทปริญญาตรีแต่หนุ่ยจบมาจาก Success More ค่ะ เอาไม่เอา นั่นแหละค่ะ ทุกคนบอกว่าทำไม่เป็นหรอก ทำไม่เป็นหรอก ไม่ชอบทำธุรกิจแบบนี้ ไปสปอนเซอร์คนอื่น เขาพูดแบบนี้ หนุ่ยว่าหนุ่ยชอบนะ ชอบที่การแต่งตัวแบบนี้ ชอบที่ดูแลครอบครัวได้อะ ชอบที่แบ่งปันคนอื่นแบบนี้ คุณไม่ชอบเหรอ ถ้าชอบเหมือนเหมือนกันหนุ่ยว่าทุกคนก็ได้เหมือนหนุ่ยเช่นกันค่ะ เพราะคนที่ชอบและคนที่ใช่เท่านั้นที่ทำ Success More ได้ ปีที่สามค่ะ หนุ่ยเป็น Diamond และ Blue Diamond ค่ะ ตอนที่เป็น Diamond Blue Diamond ต้องเรียนรู้เสร็จแล้ว ส่งต่อ เสร็จแล้วก็ต้องรักษาทีมไหมคะ การรักษาที่ดีที่สุด รักษาใครอ่ะ ก็ต้องรักษาตัวเองก่อนนะใช่ปะ อย่าเป็น Diamond อย่าเป็น Blue Diamond แต่รักษาความคิดตัวเองไม่ได้ ใช่ไหมคะ ก็ต้องรักษาความเชื่อตัวเองค่ะหนุ่ยมีความเชื่อตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ไม่เคยลดเลยสนิท
อืม
ทุกคนมาบอกหนุ่ยว่าหนุ่ยทำไม่ได้หรอก เป็นเหมือนเหมือนคน เป็นทั้งประเทศเลย ไม่เป็นไร แต่หนุ่ยบอกตัวเองว่ากูนั่นแหละทำให้ดู Diamond Blue Diamond อ่ะ มันไม่ยากหรอก เพราะมีคนตัวอย่างเยอะแยะมากมายอยู่ข้างหน้า ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็ต้องแก้ปัญหาตัวเองค่ะ แก้ปัญหาความคิดตัวเอง ความเชื่อตัวเอง และความเชื่อแบบนี้แหละ ส่งต่อทีมงาน ชอบมากๆเลยเมื่อกี้ นะคะ ทุกคนไม่ได้เชื่อที่เราพูดหรอก ทุกคนเชื่อจะเราคุณเราที่เชื่อ เราเชื่อใช่ไหมคะ นั่นแหละ ใช่เลย ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ หนุ่ยเชื่อ คนไม่เชื่อ เห็นไปสปอนเซอร์คนอื่น คนที่แบบไม่เชื่อถูกไหมคะ ตั้งแต่วันแรก แต่เราต้องสปอนเซอร์ตัวเองแบบเชื่อ เชื่อแบบเนี้ย ก็ส่งให้ทีมงานนะคะ รักษาความรู้สึก รักษาทีมงานทุกๆคนที่แบบว่ามีอยู่ในองค์กรทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่แค่ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม ทุกคนที่ยกมือ ทุกคนที่หาโอกาส ทุกคนที่อยากสำเร็จแบบเรา เราต้องรักษาทุกคนค่ะ ปีที่สี่ หนุ่ยเป็น Diamond Grand Elite ชอบมากอะไอ้ใช้คำว่า Grand Elite อะเพราะองค์กรมั่นคง ตั้งแต่เป็น Diamond มาไม่เคยตกคะแนน Success More มีทั้งซ้ายมีทั้งขวามีแค่สองข้าง คนไม่อยากทำแค่ข้างเดียวเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องทำสองข้างเพราะเรามีสองขา เราอย่าไปข้างหน้าอย่าไปเอ่อเส้นทางที่ระยะยาวไปแค่ขาเดียวได้ไหมอ่ะ คนขึ้นบนเวทีขึ้นไปแค่ขาเดียวได้ไหมอ่ะ เข้าใจนี่
เขาจะนี่
นี่ก็เข้าใจแบบนี้แหละค่ะไม่ใช่อะไรยากๆง่ายๆแบบนี้เข้าใจอะไรแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องยากนะคะก็เข้าใจแบบนี้แหละก็สร้างองค์กรมานะคะไม่เคยตก Grand Elite นุ้ยก็ตั้งเป้าเลยว่าอยากจะสร้างทีมงานแบบ Grand Elite จังเลยอะ
อืม
นะคะก็เลยสร้างจีหนึ่งเป็นตั้งแต่ Bronze Elite นะคะ Bronze Elite Bronze เป็นขึ้นบรอนซ์แล้วต้องเป็นบรอนซ์ผู้เดิมให้ได้ สร้าง จี หนึ่งแบบนี้ค่ะ ก็องค์กรที่แบบมั่นคงและอยากจะถามทุกคนว่าทำ Success More เนี่ยอยากได้เงินแค่เดือนเดียวเหรอ
เออ
อยากได้ทุกเดือนไม่ใช่เหรอ ใช่งั้นเราต้องมองไปไกลๆนะคะมองไม่ใช่แค่มองแค่ข้างหน้าอยากจะขึ้น bronze silver gold ไม่ใช่ตั้งแต่หนุ่ยขึ้นบรอนซ์น่ะหนุ่ยต้องบอกว่า
บอลอีลิทเนาะ
รากฐานที่ถูกต้องนะคะตั้งแต่แรกทำซ้ายทำขวาสปอนเซอร์ให้ครบเลยค่ะ อันนี้คือปีที่สี่นะคะ ปีที่ห้าหนุ่ยสร้าง Diamond ห้าคนค่ะ
โอ้
เนี่ยแต่ละปีอ่ะนายบอกว่า Success More ไม่เติบโตไงนายบอกว่า Success More เก่าแล้วไงใครบอกไม่รู้ว่าไอ้คนที่บริษัทที่สร้างใหม่ๆอ่ะบอกใช่ไหม
เอ้ย
เขาไม่เคยเห็นบัญชีเรานี่
เออ
เขาก็พูดได้สิ
เราไม่ได้สิ
ไม่มีใครมาไปโชว์บัญชีอ่ะ
เออ
เห็นแค่หน้าไม่รู้หรอก
โอ้
นะคะก็สร้าง diamond นั่นแหละค่ะก็คือสร้าง diamond ที่แบ่งปันนะคะรักกันคนที่หนุ่ยสร้าง diamond มาเนี่ยเราไม่ได้แบบ ทำงานธุรกิจเราทำงานแบบพี่น้องค่ะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะทุกวันสอนการแนวคิดแบ่งปันแชร์กันนะคะไอเดียเขาไอเดียเรานะคะก็สร้างองค์กรที่หลากหลายไม่ใช่แค่ประเทศประเทศไทยประเทศอย่างเดียวมันจะมีประเทศหลายๆประเทศเลยว่าภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยอะ แต่ไม่เป็นไรมันก็เติบโตได้ใช่ไหมคะ ขยายได้ภาษาอังกฤษหนูไป ต่างประเทศอะค่ะพูดได้แต่
ฟิลิปปินส์
yes กับ no สองคำ แต่ไม่เป็นไรเดือนละล้านเอาไหมอะ
เออ
นะคะก็ปีที่ห้านะคะปีที่หกนะคะ ปีที่หกนุ้ยก็ทำให้ตัวเอง active ขึ้นนะคะก็ต้องประหาที่แบบ ต้องแก้แบบยิ่งยิ่งใหญ่มากอ่ะก็ต้องเป็นโค้ช นะคะก็ต้องเป็นแก้ปัญหาให้ downline ให้ได้อะตอนนี้มีองค์กรทางซ้ายทางขวา แปดหมื่นคนน่ะ
อ๋อ
มีผู้หญิงคนหนึ่งรักษาองค์กรเป็นแปดหมื่นคนน่ะ แนวคิดอะ นุ้ยไม่ได้เก่งหรอกค่ะ นุ้ยใช้ระบบแบบนี้อะค่ะ คนที่นั่งอยู่ในตรงนี้นะคะงาน The Success คันนี้นะคะองค์กรนุ้ยทั้งหมดมีเจ็ดร้อยคนค่ะ
โอ้
มารถบัสแปดบัสแล้วก็รถตู้สิบรถตู้ด้วยกันค่ะ เนี่ย ถ้าเราพูดเองคนเดียวว่าเราพูดได้ไหมอะ เมื่อกี้พูดตอนเช้าตั้งแต่พี่นิวเล็กนะคะเป็น Blue Diamond ที่พูดมาโอ้โหพี่ป้าป้าเอ้ยเยอะแยะมากมายนะคะพูดแบบนุ้ยไม่ต้องเหนื่อยอ่ะนุ้ยใช้แค่ระบบอ่ะ นุ้ยก็เชื่อว่าคนที่มานั่งอยู่เจ็ดร้อยคนปีนี้เป็น diamond แน่นอน
อ๋อ
เชื่อเชื่อไหมคะ ถ้าคุณเชื่อคนก็ได้ค่ะคุณไม่เชื่อคนก็ไม่ได้ไหมคะ
เออ
นะคะก็ปีที่เจ็ดนะคะปีนี้ นุ้ยก็ต้องเป็นเข้าใจในบริษัทค่ะ เข้าใจเป็นคนหมอแล้วก็เข้าใจเป็นอาจารย์นก จากงาน The Success แบบนี้ คุณรู้ไหมคะ สามล้านสามนะคะแค่ ค่าใช้จ่าย ทำไมถึงบริษัทคว้างออกมาแบบนี้ ทั้งๆที่ คนที่มาสอนวันนี้นะสอนฟรีหมดเลย ที่คนใจมาก็คือคนใจแค่ค่าที่อย่างเดียวค่ะ คนที่มาสอนมาจากประเทศโน้นประเทศนี้เยอะแยะมากมายอ่ะ ดีไหมคะแบบนี้ ดีไหมคะคุณหมอคะอาจารย์นกแบบนี้ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะอยากให้คุณคุณคุณทุกทุกคนนะคะ เมื่อกี้พี่หนูเลยบอกว่าวิทย์แรกนะทุกคนสำเร็จแล้ววิทย์สองก็คือของคุณค่ะ สุดท้ายนะคะนุ้ยบอกว่า Success More มันเหมือน เอ่อบอลไม้รวนนะ บอลไม้รวน บอลไม้หลายๆอย่างอะค่ะ
ผลไม้
พูดไม่ชัดบอลไม้หลายๆอย่างอะคนที่ชอบทุเรียนมีไหมคะ คนที่ชอบส้มมีไหมคะ นั่นแหละค่ะบางคนน่ะ เราชอบทุเรียนเราก็อยากปลูกต้นไม้แค่แบบต้นทุเรียนอย่างเดียว นะคะแต่ ลูกหลานของเราคนที่ไม่ชอบทุเรียนไม่มีหรอ
อืม
มีนะคะนั่นแหละค่ะบางคนไปบริษัทโน่นบริษัทนี้เพราะว่าบริษัทโน่นมันเหมือนทุเรียนนะคะตอนนี้กระแสมันดีนะคะมันเป็นแบบนี้แต่นุ้ยบอกว่า นุ้ยทำ Success More เพราะ Success More มันผลไม้หลายๆชนิดถึงแม้ว่าผลไม้อย่างหนึ่งที่นุ้ยไม่ชอบแต่ลูกๆหลานๆนุ้ยชอบดาวไลนุ้ยชอบ
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่อือ
นั่นเลยค่ะ ผู้นำสิ่งที่ไม่ใช่แค่เราอยากทำแล้วก็เราทำเราจริงไม่อยากทำเราต้องการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ก็ต้องทำก็ต้องเหนื่อยไม่ใช่ว่ามีรายได้มีเงินแล้วก็นอนบ้างอย่างเดียวพูดทุกวันแบ่งปันทุกวันเพราะคุณ Success More เนี่ยอยากจะแบ่งปันเหมือนอาจารย์นกเหมือนคนหมอค่ะ นั่นแหละ Success More มันมีหลายๆอย่างมีหลายๆชนิดนะคะอยากได้เงิน ก็ได้ อยากได้มีชื่อเสียงก็ได้อยากสวยอยากรวยก็ได้หมดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะบางคนอยากได้แค่เงินไม่ไม่อยากได้หรอกชื่อเสียงนั้นนั้นไม่อยากได้หรอกคนแบบการศรัทธาโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่นุ้ยอยากได้ทุกอย่างสุดท้ายทุกคน Success More แปลความสวยงาม อยากได้ไหมคะ มากกว่าแปลความสวยงามอยากได้ไหมคะ มากกว่าแปลความสวยงามมีอะไรบ้างก็คือการศรัทธาแล้วก็การเชื่ออย่าให้เราไรเชื่อเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเท่านั้นค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลยโอ้นี่ ติดติดรองเท้าเลยเนี่ยอ่าช่วยหน่อยช่วยหนุ้ยหน่อยเนื่องจาก ชุดนี้ คือ คนมีตังค์ตัดชุดดีๆมันก็บางทีก็มีอุปสรรคบางอย่าง นี่นุ้ยนี่เป็นคนที่มั่นใจแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ถ้าเป็นนึกภาพนะถ้านุ้ยยังเป็นคนทำงานบ้านคนอื่นอยู่แล้วอ้วนแบบนี้เนี่ยเจ้าของบ้านคงคิดว่ามึงต้องขโมยอาหารกินแน่ ถึงอ้วนขนาดนี้ แต่พอสำเร็จที่ซักมอมันอ้วนขึ้นมาบางช่วง คนก็จะบอกว่าอ๋อ นุ้ยเป็นคนมีอันจะกิน
เออ
<laughs> ไม่ได้อ้วนมีอันจะกินเพราะว่าเรามีตังค์นะอ่ะ สรุปทีเด็ดของนุ้ยมีสามข้อนะมีสามข้อข้อที่หนึ่งคือ นุ้ยบอกว่าทุกๆสภาวะปัญหาที่เราจะไปจัดการเนี่ย เราจะเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนเสมอ นั่นคือเตรียมอารมณ์ให้พร้อมก่อน ยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งไปจัดการ ยังโมโหอยู่ ยังไม่เชื่ออยู่ ยังสงสัยอยู่ จัดการตัวเองก่อนเว้ย เพราะว่าถ้าเราไม่จัดการก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเผยแพร่สิ่งแย่ๆให้กับคนอื่นเว้ย ไม่ work แน่ อ่านี่คือข้อที่หนึ่งนะเอาไปใช้ได้ไหม
ได้
จัดการตัวเองก่อนได้ไหม
ได้
ฟังคลิปก่อนได้ไหม
ได้
ปรึกษา upline ก่อนได้ไหม
ได้
บูมพลังก่อนได้ไหม อ่าข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับข้อที่สอง นุ้ยบอกว่า นุ้ยเชื่อในการสร้างสองสายงานและเชื่อในการสร้างคน สองสายงานคือความแข็งแรงเว้ย มันคือเสาเข็มที่ยิ่งใหญ่เว้ย แล้วก็แมทชิ่งจะเยอะเว้ยโอ้โห คิดได้ยังไงวะนุ้ย ผมยังลืมคิดเลยอขอบคุณมากนะนุ้ย mindset นี้เป็นประโยชน์มาก น่านุ้ยถึงซื้อบ้านซื้อโน่นซื้อนี่เยอะไปหมดเลยนะ ซื้อบ้านซื้อโน่นซื้อนั่นแต่ว่าจ่ายหนี้หมดเลยนะไม่ได้ซื้อหนี้นะจ่ายหนี้
<laughs>
mindset ที่สามนุ้ยบอกว่า เราอย่า คิดว่าทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราค่อยมีแรงทำคนที่สมบูรณ์แบบในโลกนี้ไม่มีหรอก หลักก็คือ ให้อยู่กับความดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของซักเซนมอลแล้วก็ไปต่อจากตรงนี้ อย่าไปจ้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว้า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  หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ทำให้กูมีปัญหา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำให้กูมีปัญหา หนุ่ยบอกว่า จดจ่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ทันสมัยยิ่งขึ้นเว้ย แค่นี้เอง ช่วยกันได้ไหม เอาไปใช้ได้ไหม ถ้ามั่นใจเสีย
ได้
เสีย
ได้
เสีย ช่วงนี้ท่านสุดท้ายแล้ว ก่อนพบกับพิธีช่วงค่ำนะครับ เป็นคนที่เรียกว่า